เชิญทุกคนที่กระหาย จงมาถึงน้ำ และผู้ที่ไม่มีเงินมาซื้อกินเถิด มาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนมเถิด โดยไม่ต้องเสียเงินเสียค่า ทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหาร และใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งซึ่งมิให้อิ่มใจ จงเอาใจใส่ฟังเรา และรับประทานของดี และให้ตัวปีติยินดีในไขมัน เชิญทุกคนที่กระหาย จงมาถึงน้ำ และผู้ที่ไม่มีเงินมาซื้อกินเถิด มาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนมเถิด โดยไม่ต้องเสียเงินเสียค่า ทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหาร และใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งซึ่งมิให้อิ่มใจ จงเอาใจใส่ฟังเรา และรับประทานของดี และให้ตัวปีติ ยินดีในไขมัน เชิญทุกคนที่กระหาย จงมาถึงน้ำ และผู้ที่ไม่มีเงินมาซื้อกินเถิด มาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนมเถิด โดยไม่ต้องเสียเงินเสียค่า ทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหาร และใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งซึ่งมิให้อิ่มใจ จงเอาใจใส่ฟังเราและรับประทานของดี และให้ตัวปิติยินดีในไขมัน วันนี้พระเจ้าเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่รู้สึกว่าเราหิว เรากระหาย เรากำลังขาดความสุขในใจของเรา เรารู้สึกว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะให้การเติมเต็มในจิตใจของเราให้มีสันติสุขนะครับ และผู้ที่ไม่มีเงินมาซื้อกินเถิด วันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ในการมาหาพระผู้สร้างของเรานะครับ มาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนมเถิด โดยไม่ต้องเสียเงินเสียค่า วันนี้เรามารู้จักกับน้ำองุ่น และก็น้ำนมนะครับ นั่นคือถ้อยคำของพระเจ้า และก็ความเข้าใจความรู้ในพระเจ้านะครับ วันนี้เรารู้จักพระเจ้านะครับ โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย รู้จักและก็เข้าใจพระองค์ ทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหารนะครับ วันนี้เราเสียเงินเสียทองมากมาย โดยให้ใจเรานั้นไม่อิ่มอะไรเลย เรายังรู้สึกว่าเราขาดอะไร ใจเรายังขาดอะไรอยู่ เราขาดสันติสุขไหม เราขาดความสุขไหมนะครับ และใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งซึ่งมิให้อิ่มใจ วันนี้เราไม่ได้อิ่มอกอิ่มใจอะไรเลย เรามีเงินแต่เรารู้สึกว่าเรายังขาดอยู่ เรายังขาดบุญขาดกุศล เราต้องเพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไป เห็นไหมครับ เรารู้สึกว่าเราขาดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจงเอาใจใส่ฟังเรา และรับประทานของดี และให้ตัวปิติยินดีในไขมัน วันนี้พระเจ้าหรือพระวจนะของพระองค์เป็นของดี ให้เราอิ่มใจด้วยของดี อิ่มใจด้วยถ้อยคำของพระเจ้านะครับ และเราจะพบกับสันติสุข หรือเราจะไม่กระหายอีกเลย เมื่อเราได้พบกับพระผู้สร้างของเรานะครับ เชิญทุกคนที่กระหาย จงมาถึงน้ำ และผู้ที่ไม่มีเงินมาซื้อกินเถิด มาซื้อเหล้าองุ่น และน้ำนมเถิด โดยไม่ต้องเสียเงินเสียค่า ทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหาร และใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งซึ่งมิให้อิ่มใจ จงเอาใจใส่ฟังเรา และรับประทานของดี และให้ตัวปีติยินดีในไขมัน เชิญทุกคนที่กระหาย จงมาถึงน้ำ และผู้ที่ไม่มีเงินมาซื้อกินเถิด มาซื้อเหล้าองุ่น และน้ำนมเถิด โดยไม่ต้องเสียเงินเสียค่า ทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหาร และใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งซึ่งมิให้อิ่มใจ จงเอาใจใส่ฟังเรา และรับประทานของดี และให้ตัวปิติยินดีในไขมัน วันนี้ให้เราแสวงหาพระผู้สร้างของเรานะครับ นั่นคือพระเจ้าของเรานั่นเองนะครับ และเราจะพบกับสันติสุขความอิ่มใจที่เราไม่ต้องไปวิ่งไปหาที่ไหนอีก พระองค์จะทรงประทับอยู่กับเรา ทรงเป็นพระเจ้าของเราตราบนิรันดรนะครับ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่านและพิทักษ์รักษาท่าน สวัสดีครับ